รู้หรือไม่นะครับว่า Battle Pass ซีซั่นนี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยซื้อ Battle Pass แม้แต่ครั้งเดียวนะครับรู้ไหมครับว่าราคา Battle Pass ซีซั่นนี้เนี่ยราคาเนี่ยถูกกว่าเดิมนะครับผมถูกกว่าซีซั่นที่ผ่านๆมาซะอีกนะครับผม อยู่ที่ 18,000 cash นะครับผมหรือเติมเลขกลมๆก็คือ200 บาทเท่านั้นเองนะครับผมปกติเนี่ยต้องเติมประมาณสัก300นะ300 เลขกลมๆนะครับผมนะและแค่นั้นยังไม่พอนะครับปกติเนี่ย Battle Pass นะครับมันจะต้องมีเลเวลที่แบบโอ้โหเก็บนานกว่าจะแบบครบกว่าจะอะไรอุ้ยมันยุ่งยากนะครับผมรู้ไหมครับว่า เก็บง่ายขึ้นนะครับผมเพราะว่าเลเวลเนี่ยมันน้อยลงนะครับและก็มีของเนี่ย นะครับมีแต่ของเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะไปเจาะลึก Battle Pass ซีซั่นนี้กันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับที่เป็นข้อดีของมันนะครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง TAPLAYGAME กันด้วยนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเลยนะครับผมสิ่งที่คุณจะได้นะครับผมของถาวรจาก Battle Pass ซีซั่นนี้นะครับผมนั่นก็คือตัวละครถาวรตัวนี้นะครับผมซึ่งคุณได้แน่นอนนะครับผมแต่ถ้าถามว่าเอ้ยมันได้แค่ฝั่งเดียวเหรอแล้วฝั่งแดงทำไมไม่ถาวร จริงๆแล้วเนี่ยฝั่งแดงมาใน part 2นั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะครับว่า part 2นั้นจะมา แบบว่ามีของมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับมีอะไรให้ว้าวนะครับรอติดตามมาได้เลยนะครับผมและต่อมานะครับผมของถาวรนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ HK416 TBA นะครับตัวนี้ถาวรนะครับผมและ name card นะครับก็ถาวรด้วยเช่นกันนะครับผมนี่ name card เลเวลที่48ก็ถาวรเลเวลที่50ก็ถาวรนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมมีดแฟงเบดถาวรนะครับผมเงื่อนไขที่จะได้มาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็คือต้องปลดล็อกเลเวล Battle Pass ซีซั่นนี้นะผมแม้แต่ part 1แล้วก็ part 2นะครับผมต้องเลเวลเต็มเลเวลตันเลยนั่นเองนะผมเนี่ยอย่าง part เนี้ยนะครับผมก็ต้องเก็บเลเวล part เนี้ยให้ตันที่50เลยนะครับผมและ part 2ก็เหมือนกันนะครับผมถึงจะได้รับมีดแฟงเบดถาวรนะครับผมของรางวัลเนี่ยที่ได้เนี่ยใน Battle Pass เนี่ยเป็นของที่ใช้งานได้จริงเลยนะไม่ว่าจะเป็นซับไวเนาะมีเกาะ20 มีซองซอมบี้นะครับและที่สำคัญเนี่ยมี Barrett ในช่องสายฟรีและในช่องสายพรีเมียมนะครับผม รางวัลเนี่ยรวมมูลค่ากว่า 1,400 บาทกันเลยทีเดียวนะครับผมก็รวม Battle Pass ไปอีก200เนาะก็นะครับผมว่ามันก็คุ้มนะและที่สำคัญนะครับผมมีภารกิจในเว็บให้ทำด้วยนะผมซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยได้ EXP นะครับผม season pass นั่นเองนะครับผมทำให้เราเนี่ยปลดล็อกได้รวดเร็วขึ้นนะครับผมนี่ครับผมก็นะเดี๋ยวดูภารกิจซิว่าภารกิจของผมต้องทำอะไรเอ่ยนะครับผมเข้าเล่น2ครั้งในด่านกองกำลัง ประจำฐานที่มั่นนั่นเองนะผมเป็นด่านวางระเบิดนั่นเองนะผมแต่ถ้าใครเนี่ยแบบว่าอยากแบบเฮ้ยขี้เกียจทำภารกิจอะสายเปสายเปนะครับผมเดี๋ยวกดให้ดูเดี๋ยวกดให้ดูเคลียร์ภารกิจ300 cash นะครับผมนี่เดี๋ยวกดให้ดูนะ ปุ๊บ เนี่ยกดรับรางวัลนะครับผมนี่ก็จะได้อันนี้กล่อง นะครับเป็นกล่องปืนสีเงินหรือกล่องอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้นะวันหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าจะมีภารกิจอยู่ 3 ภารกิจนะครับผมหรือ 3 mission นั่นเองนะครับผมภารกิจต่อไปไหนดูซิ mission ที่ 2ทำอะไรเอ่ยเข้าเล่น 1 ครั้งในด่าน Sandstorm นะครับผมก็คือไปเล่นด่านระเบิด Sandstorm นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเหมือนเดิมแบบ สายเปย์ครับสายเปย์นะครับผมสายเปย์นะครับผมจริงๆว่าจริง ๆ ผมก็จะไปเล่นให้ดูแหละแต่ว่านะครับก็คืออันนี้เรียกว่าไงอะแบบว่าสคริปต์แล้วกันแบบประมาณว่าแบบผมเล่นไปแล้ว ผมทำภารกิจไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ นี่ก็เหมือนกันนะครับ ภารกิจที่ 3 นะครับผม assist 5ครั้งในด่าน Desert Camp นะครับผมเป็น deathmatch นะทะเลทรายนะครับผม ก็ตามนั้นนะครับผม 5 ครั้งนะครับผมassist 5ครั้งเดี๋ยวดูซิว่าผมจะได้ของรางวัล ตามนี้หรือไม่นะครับผมกดรับรางวัลครับ ปุ๊บพอเราทำภารกิจครบ 3 ภารกิจแล้วนะครับผมก็เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าจะมีของรางวัลนะครับผมซีซั่น EXP up นะครับผม กดรับไปครับ ตามนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ใครที่ยังไม่ได้ซื้อ Battle Pass ผมแนะนำให้แบบว่า ซีซั่นเนี้ยลองดูลองดู แบบเผื่อแบบว่าเอ้ยมันก็คุ้มนี่หว่าเผื่อมันแบบเอ้ยมันก็เจ๋งนี่หว่าอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้แบบยุ่งยากอย่างที่คิดนะครับผมนี่ครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เราทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะได้เห็นไหมกล่อง EXP นะครับผมเนี่ยเนี่ยให้เราไปเปิดได้เลยนะครับผมเนี่ยมันก็จะทำให้เลเวลของเราเนี่ยอัพขึ้นมาอีกนั่นเองนะครับผมเนี่ยเห็นไหมมันก็อัพขึ้นมานะผมทำไปเรื่อยๆนะครับผม ก็คือเก็บเลเวลได้ไวนะครับผมแล้วก็รวดเร็วนะครับรวดเร็วย้ำเลยว่ารวดเร็ว และที่สำคัญนะครับมี story ของตัวละครถาวรนะครับผมหรือคีดอายนั่นเองนะครับผมนะก็ใครที่ชอบแบบว่าติดตาม เรื่องราวของเขานะครับคีดอายนะครับผมซึ่งก็นะ อัปเดตทุก 2 สัปดาห์นะครับผมก็จะอัปเดตเนื้อเรื่องเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมอยู่ในหน้าเว็บก็ไปอ่านกันได้นะครับผมหรือติดตามที่แฟนเพจ Point Blank Thailand ก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะสรุป Battle Pass ทั้ง 2 part เลยนะครับผมทั้ง part นี้แล้วก็ part หน้าที่กำลังจะมาเนี่ยก็คือสรุปเลยนะครับ มี 2 ปืนนะครับผมที่ถาวรนะครับผมก็คือเป็น HK 416 TPA ในซีซั่นนี้นั่นเองนะครับผมกับ อีกอันหนึงน่าจะเป็น SC 2010 น่าจะใช่นะ น่าจะใช่นะครับผม แล้วก็ มีดแฟงเบดถาวรนะครับผมแล้วก็ตัวละครถาวรนะครับผมทั้งฝั่งแดงและฝั่งน้ำเงินนะครับผมก็คือคีดไอและไวเปอร์เลสนั่นเองนะครับผม ก็ตามนี้นะครับผมนี่คือข้อดีของ Battle Pass ในซีซั่นนี้นะครับผมก็คือแบ่งเป็น part 1 part 2ก็จริงนะแต่ว่าคือของรางวัลมันก็คุ้มนะคนดูแต่คือที่ผมตื่นเต้นสุดๆก็คืออยากได้มีดแฟงเบดถาวรนั่นเองนะผมแต่ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยว part 2มาปุ๊บแล้วผมทำภารกิจเสร็จเดี๋ยวรีวิวมีดแฟงเบดถาวรให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะผม เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเล่นขำๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะเดี๋ยวแต่งไอเทมอะไรให้เรียบร้อยกันแล้วกันนะครับคือของมันเยอะเกินนะตอนนี้คือของมันแน่นเลยอะ เนี่ยมีปืนเยอะแยะบาเลตก็มีซองซอมบี้ก็มีตัวละครก็มีเนี่ยเบเล่สับไว้ก็มีโอ้โหเล่นอิ่มเลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมเข้าไปลุยในเกมเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับไปครับ โอเคครับนี่ก็คือด่าน ที่ ถ้าแบบว่าเราซื้อ Battle Pass มาเนี่ยส่วนมากเนี่ยเราจะได้ทำภารกิจด่านนี้แน่นอนได้มาเล่นด่านนี้บ่อยๆแน่นอน เฮ้ยใครปาระเบิดมา มาโดนหน่อยดิ นี่เฮ้ยเพื่อนโอ้โหเพื่อนเราโดนแล้วเพื่อนเราโดน เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห โอ้โห โอ้โห ร้ายกาจนะครับปลาถังแก๊สมานี่คือถังแก๊สนี่ผมนี่ไม่อยากได้เลยนะ ยังไม่ได้สั่งแก๊สเลยอ่ะเอาแก๊สมาส่งทำไมอ่ะส่งผิดบ้านได้เปล่า นะส่งผิดคนได้เปล่าครับโอ้โหมีลูกซองได้ว่ะ เชี่ยคนดูครับ ไปครับ เฮ้ยเสียงอยู่ทางซ้ายเสียงอยู่ทางซ้ายใช่ป่ะหรือว่าเพื่อน โดนยิงตูดไปเลยนะโดนยิงตูดไปเลย ยิงตูดยิงตูดเนี่ยครับผมนะเปลี่ยนปืนบ้างนะครับ เปลี่ยนปืนนะครับผมเดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะว่า ID ที่ผมเล่นเนี่ยเป็น ID ไว้รีวิว เฉยๆนะครับ นะเดี๋ยวบางคนจะตกใจว่าทำไมหัวกะโหลกมาถึงของจัดเต็มขนาดนี้มันเป็น ID ไว้รีวิวนะคนดูนะ เฮ้ยเดี๋ยว ว่าไงเพื่อนไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ปาระเบิดแล้วตุ้ม ตุ้มไม่ตุ้มระเบิดไม่ระเบิดปะหรือว่ามันระเบิดไปแล้วล่ะแต่เราไม่เห็นเอง ตกใจนึกว่าระเบิดด้าน เดี๋ยวก่อนนะผมว่าผมได้ยินเสียงคนแถวนี้ ถ้าจำไม่ผิดมันมีคนเดินที่ฐานเราปะ เพื่อนยิงเล่นปะวะหรือว่าข้างหน้ามีปะ เรียบร้อยครับข้างหน้ามีแล้ว ไป ไหนเล็งซิแถวนี้มีคนอัพเปล่า เรียบร้อย ปาระเบิดไปก่อนนะครับเดี๋ยว ผมว่าผมได้ยินเสียงแก๊สนะใช่เป็นเสียงที่อันตรายอะไรเช่นนี้ โอ้โห กว่าจะยิง พ่อหนุ่มคนเมื่อกี้โดนแม่ เกือบเอาผมแย่เลย เรียบร้อยครับผมเกมจบไปอ่ะปืนเรียนเล่นไปเรื่อยๆปืนเยอะปืนเยอะนะ <laughs> ปืนเยอะ จบตาต่อตาเลยมาทีที่7ทีที่7มันเป็นปืนสายบู๊มันต้อง ไปอยู่ใน มุมที่เขาเรียกว่าไงอะ มุมได้เปรียบได้เปรียบหน่อยใกล้ๆอะไรก็เรียบร้อยครับ ระเบิดไปฮะ เฮ้ยเอ้าตกใจเอ้ามาไงอะ อุ้ยหูยมาไงอะพี่มาไงอะโอ้โหเรียบร้อยดิอย่างเงี้ยเรียบร้อยดิ แต่โจร ไม่ลืมตก ตายแล้วค่ะ ให้เพื่อนเราจัดการไปแล้วกันสวย ดีกว่าไม่ได้ assist นะครับ แล้วอีกคนหนึ่งหายไปไหนเนี่ยเดินผ่านกันมาหรือยังไงเนี่ยทีมเราฮะถามจริงเหอะ เรียบร้อยครับผมแม่ 16-0 โอ้โห อ่ะเดี๋ยว เราไปเล่นลูกซองมาดีกว่านะครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ยไอ้ปืนพวกนี้นะผมเคยทำคลิปรีวิวแล้วเนาะแต่ว่าท่านผู้ชมครับก็คือผมจะบอกว่าอย่างนี้คือเวลาเราเล่นจบนะครับผมเมื่อกี้ผมลืมไปอย่างนึงเลยเนาะ เวลาเล่นจบเนี่ยเราก็จะได้ EP Battle Pass เหมือนกันนะอันนี้บอกสำหรับคนที่ไม่รู้นะแต่คนที่รู้อยู่แล้วก็ดูผมยิงอย่างเดียวก็พอนะครับ
All right, let's move out.
นี่มาลูกซองตัวนี้เฮ้ยหวัดดีอุ้ยอุ้ย เอ้ยทำอะไรจะทำอะไร นี่ผมมีเบไวนะครับ ถ้า reload กระสุนของปืนตัวนี้มันก็เปลี่ยนไปด้วยเช่นกัน ว่าไงว่าไงว่าไง
Triple kill.
โอ้โหเฮ้ยลืมไปโหมดนี้มันเป็นโหมด free for all มันไม่มีพวกนะครับผมโอ้เกมจะจบพอดีเลยเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันว่ามัน แบบว่ามันจะได้ EP ไหมนะมันจะได้ EP Battle Pass ไหมนะ
Double kill. Triple kill. Headshot.
เดี๋ยวเราดูนะ เห็นไหมเนี่ยได้ EP Battle Pass แล้วทำไมมันขึ้นมาแค่นี้ <laughs> เนี่ยนะมันก็ได้เหมือนกันนะครับคือเล่นโหมดไหนก็ตามนะครับได้หมดน่าจะ มีแค่โหมดบอทมั้งน่าจะไม่ได้นะบอทน่าจะไม่ได้นะ มาคนดูฟ้าเลทในห้องสไนครับตอนแรกผมอยู่ฝั่งตรงข้ามนะแต่ว่า ผม อยากมาอยู่มาช่วยฝั่งนี้นะครับ เพราะเนื่องจากว่าฝั่งนู้นคนเก่ง มาดิดิ คนเก่งเยอะเกินคนเก่งเยอะเกินคนเก่งเยอะเกินเพื่อนโอ้ดาบ lightsaber มาไงอะ ฮะมานี่ดิ มานี่ดีมานี่ดีดาบ lightsaber โอ้อันตรายอันตราย ต้องจัดการ <laughs> ยิงไม่โดน น้ำหนึ่งก็ดูมันมีฉายาโยกเวลายิงมันแปลกๆนิดนึง เวลายิงมันแปลกๆนิดนึงผมชินแบบมีฉายาโยกไง พอไม่มีมันก็แปลกๆนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกไม่ใช่ปัญหาหรอกไม่ใช่ปัญหาหรอกเรามี Barrett อยู่ในมือกลัวอะไร มีเบไว้ด้วยประเด็นน่ะ ก้มก้มส่องกบส่องกบ ส่องกบหาไส้เดือน เอ้ยมานี่ดิเอ้ยตุ้มเรียบร้อย ยิงไม่โดนตั้งนาน โอ้โหตันในไม้ โอ้ อีกทีอีกทีอีกทีอุ้ย กระสุนปริศนา นี่กระสุนปริศนาเหรอกระสุนปริศนาเหรอ โอ้ยไม่โดนนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวจะไปทีนี้จะยิงไม่โดนมาเนี่ย เรียบร้อยเสร็จหมดอะจริง <laughs> เสร็จหมดอะ เสร็จหมดอะเสร็จโจรหมดอะ เสร็จโจรหมด เฮ้ย อะไร นี่แน่ ไอ้โอ้เล่นอย่างนี้เหรอเอ้ยเล่นอย่างนี้เหรอ เล่นอย่างนี้เหรอ จัดการให้หมดนะครับ จัดการให้หมดอย่าให้เหลือ เฮ้ยถอยเพื่อน ระวัง เดี๋ยวตายกันหมดตรงนี้นะครับ คนหนึ่งปืนมันหมดกระสุนปืนมันจะหมดมันเหลือไม่กี่นัดเองเนี่ยก็เกมก็จะจบแล้วเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันได้ของ Battle Pass เอ้ยมันได้ EP Battle Pass นะครับผมมันได้ EP Battle Pass จริงๆหลักๆเขาก็ Battle Pass เนี่ยเขาทำมาเนี่ยก็เพื่อให้เล่นธรรมดาได้แล้วตกใจ ดาบ lightsaber เกือบช็อตกูแล้วเอา เฮ้ยโอ้โหถืออาวุธมาแต่ละคนแต่ละอย่างอันตรายไม่เอา ทะลุสองโอ้โห เรียบร้อยครับผมจะเรียบร้อย โอ้โหยิงทะลุ101กันเลยทีเดียว <laughs> ไปเดี๋ยวไปเล่นซองอีกตาหนึ่งเนาะ โอเค let's go มาลูกซองกันตาท้ายนะครับมีเล่นซอง มา โอ้โห มาคู่แต่เรายิงไม่ตายคู่เนี่ยสิเอาใหม่สิ หรือจะปาระเบิดในมือ ยัดไปอย่างนี้เลยเอ้าไม่ตายอีกแล้ว
Double kill.
เฮ้ยเดี๋ยว เพื่อนช่วยด้วยโอ้ยเพื่อนโอ้เย็ดเข้ นึกว่ากระสุนปืนก็จะหมด แม่แต่มันยังพอดีนะครับ มาหลบหลบ ปั๊บ
Chain killer.
<laughs> บอกเลยว่าโดนทีที่ตูดฉีก เอา
Headshot.
เรียบร้อยครับ ยืนนี่อย่างนี้ก็เสร็จโจรเนี่ยครับ โอ้ยโอ้โหเยอะเหลือเกินไม่ไหวแล้วสองซอมบี้มาไม่ไหวแล้วสองซอมบี้เลยสองซอมบี้เลยจะไล่ตีตูดฝั่งนู้นได้หมดเลย ยังไงอยู่ไหน เอา เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง
Double kill. Triple kill.
แดงแป๊ดเลยเลือดกู <laughs> แดงแป๊ดเลยนะครับปาระเบิดดักไปก่อนอ่ะเรียบร้อย สวย เรียบร้อยมานี้มานี้จับตีตูดได้หมดเลย นะ โอ้แต่ก่อนเข้าห้องนี้มานี่คือสกอร์ทีมนี้กับทีมแดงนี่คือสูสีนะครับไม่ต้องห่วงข้ามาแล้ว เรียบร้อยแมตช์คิว <laughs> หายหมด เรียงเอ้ย เนี่ยอันนี้โอ้ตัวกระพริบ นี่ นี่ เอาไม้สับสองไม้สับนี่ เจ็บเจ็บเจ็บ
Protection.
เฮ้ยไม่โดนปะ อ้าวยาโอ้ย ผมไม่ได้อยากจะปายาลงไปตรงนั้นนะแต่ผมก็ปามั่วเลยเมื่อกี้ ขอหน่อย มาปิดฉากเองเพื่อน เดี๋ยวเราปิดฉากเองเรียบร้อยเพื่อนกูปิดฉากไปโอเคครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวให้ดูกันอีกรอบนะครับผมนี่นะเราก็ได้ EP Battle Pass ไปนะก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผมสำหรับใครที่กำลังคิดอยู่นะครับว่าจะซื้อ Battle Pass ไหมก็ผมแนะนำให้ลองสัก part หนึ่งละกันนะครับผมแนะนำให้ลองสัก part หนึ่งแต่ถ้าใครอยากได้มีดแฟงเบสถาวรนะครับผมก็แนะนำให้ซื้อเลยนะครับผมซื้อ Battle Pass ทั้ง part นี้แล้วก็ part หน้าที่กำลังจะมาถึงเนาะเดี๋ยว part หน้ามันจะมายังไงก็ต้องรอติดตามอีกทีนะ part ที่2อ่ะก็ต้องรอกันอีกทีหนึ่งนะครับผม มีดแฟงเบสถาวรนะครับผมพูดเลยว่าไม่น่าพลาดนะแบบว่าไม่น่าพลาดแนะนำให้จัดกันเลย <laughs> อ่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมขอบคุณรับชมมากครับผมแล้วเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm